กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ไม่ใช่รายการแจ็คกี้ฟิชชิ่งหรืออะไรทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ผมจะไปทำการเอาหมวกนะครับหมวก JKF ที่ผมได้ทำการทำขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเอามาขายวางขายนะ ก็มีคนจองประมาณ 5-6 คนแล้วตอนนี้นะครับ จองตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผมหน้าตาหมวกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ข้างล่างก็จะมีลายเซ็นนะครับ เป็นลายเซ็นของผมเองนี่ผมจะเขียนลายเซ็นเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ดูหน้าตากล่องกันก่อนนะครับผมอันนี้เป็นกล่องรุ่นเก่านะครับผมอันนี้ก็เจ้าของก็ยังไม่มาเอาสักทีนะครับโอนเงินเลยเรียบร้อยแล้วยังไม่เอานะฮะเนี่ย หน้าตากล่องอันนี้จะเป็นกล่องตัวเก่านะครับ ไม่ใช่ตัวใหม่นะฮะตัวเก่าก็จะมีลายเซ็นนะครับ ตัวใหม่ก็มีลายเซ็นเหมือนกันครับแล้วก็มีสติกเกอร์แปะนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนกล่องเป็นกล่องทรง สามเหลี่ยมนะครับผมอันนี้จะเป็นกล่องเหลี่ยมนะก็จะใส่ไปสวยๆเลยครับผมของแถมก็จะมีสติกเกอร์แจ็คกี้นะครับ5อันนะต่อ1ใบนะครับที่สั่งสำหรับหมวกนะตอนนี้ผมก็เอาหมวกไปปักแล้วล่ะนะก็ปักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาโทรมานะครับโทรมาบอกผมแล้วว่าหมวกปักเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมารับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปรับหมวกนะแล้วก็ให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างขั้นตอนนะครับผมสำหรับขั้นตอนการทำหมวกเนี่ยมันมีไม่เยอะมากนะครับผมขั้นตอนแรกก็คือมึงต้องไปหาหมวกให้ได้ก่อนไปหาหมวกที่ ราคาค่อนข้างที่จะแล้วแต่มึงอะว่ามึงจะเอาราคาแพงราคาถูกนะครับถ้าราคาแพงก็จะสวยถ้าราคาถูกก็จะเป็นพื้นฐานเรียบๆนะครับแต่สำหรับผมผมเอาแบบธรรมดานะครับเรียบๆก็พอแล้วเดี๋ยวเรามาเติมแต่งอะไรอีกทีนึงนะก็เป็นลายสีดำเป็นทรงฮิปฮอปนะครับปีกเป็นปีกแบบเรียบๆนะครับคือจะเอาไว้กันแดดอะไรอย่างนี้ตอนแรกผมจะเอาเป็นทรงแบบนี้นะนี่ตอนแรกจะเอาเป็นทรงแบบนี้เลยนี่เป็นแบบนี้เป็นหมวกแบบว่าปีกรอบหัวเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไปดูราคาแล้วก็หาไม่ได้นะครับราคาที่มันแบบจะเอามาใช้ได้และอีกอย่างก็คือเวลาผมทำของขายอะไรอย่างเงี้ยผมนึกถึงกำลังของผู้ซื้อของผมอะกูไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าพวกมึงนะว่าพวกมึงไม่มีตังค์หรืออะไรอะแต่กูอะอยากให้พวกมึงมีใช้แล้วมันเป็นราคาที่พวกมึงไม่เจ็บมาก คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมีตังค์แหละผมซื้อได้อะไรอย่างนี้ก็เรื่องของมึงครับผมเพราะส่วนใหญ่กูเห็นเขามาทักถามนะพอกูบอกราคาปุ๊บมึงก็หนีกันหมดเลยครับบอกแพงเกินกบยางตัวละ80 บาทแพงเกินพี่ไม่ซื้อแล้วแพงเกิน
มึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
พอมึงเข้าร้านนะพอมึงไปเจอค่ายอื่นนะค่ายที่เขาขาย120 150มึงซื้อกันแบบโอ้ไม่สนใจซื้อกันเลยแต่พอกูขาย80มึงบอกแพงมีหนำซ้ำขอลดกูอีกนะครับกูขอบ่นเลยคลิปนี้นะพูดแบบวันนี้คลิปนี้มาระบายแบบเกี่ยวกับรายการ Jackie Fishing แล้วก็อุปกรณ์ของที่ขายนะครับใน JKF นะครับผม ไอ้กิ้งก่าเนี่ย เห็นปะคนติดตามในช่องแจ็คกี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเด็กซะมากกว่านะผมก็เลยจะเน้นแบบว่าราคาที่แบบว่าพวกคุณจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยแถมสติกเกอร์ให้อีกนะครับมึงคิดดูแล้วกันว่าค่ายตกปลาค่ายอะไรเขาแถมสติกเกอร์ให้มึงบ้างอะเวลามึงซื้อเหยื่อนะครับแต่กูแถมให้นะมันไม่กี่บาทหรอกสติกเกอร์มันตกตัวละบาท2บาทเองนะครับที่ผมแจกให้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรกำไรอะผมไม่ได้อะไรมากหรอกเอาเข้าจริงๆกับผมต้องขายให้ได้นู่น 50 ถึง100ตัวเนี่ยผมถึงจะได้กำไรแบบฟาดแบบว่าโอ้โหอร่อยเหาะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่คิดอะไรมากไงผมก็คิดแค่ว่าก็แค่ขายอะขายให้ทุกคนได้ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรค่อยว่ากันไปอนาคตก็ค่อยแบบว่าดูว่าเราพัฒนาฝีมือแล้วมันไปได้ไกลมันอะไรขึ้นเราค่อยเพิ่มราคามันแต่จะเพิ่มทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพิ่มแบบว่าราคาแบบจับต้องกันไม่ได้เลยต้องดูสถานการณ์ปัจจุบันด้วยว่าปัจจุบันทุกวันเนี่ยคือค่าเงินนะมันค่อนข้างต่ำลงนะบางทีมันก็สูงขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วของที่เราใช้ในแต่ละวันในบ้านเนี่ยมันราคาก็ขึ้นขึ้นขึ้นกันนะบางคนก็หางานยากอะไรอย่างเงี้ยเศรษฐกิจช่วงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับผมเลยมองว่าโอเคในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยผม มีรายได้ของตัวเองอยู่แล้วมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีเงินเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วยว่าเขามีเงินที่จะจ่ายเราหรือเปล่าถ้าเราขายแบบบานเพอเวอร์บางคนก็ไม่มีกำลังจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยการทำธุรกิจของผมอะผมมองแค่ว่าเข้าแล้วออกไวคือวิ่งเข้ามาโฉบแล้วเข้าออกแค่นั้นอะไรประมาณเนี้ยผมคิดอยู่แค่นี้เฉยๆไม่ผมไม่ใช่สายว่ากินยาวๆนะครับถ้ากินยาวๆผมต้องมั่นใจจริงๆแต่อันเนี้ยผมยังไม่ได้มั่นใจอะไรมากผมก็เลยขายไปราคาไม่ต้องแพงมากนะขายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเงินค่าขนมค่าอะไรของผมอย่างเงี้ยเป็นเงินทำรายการแจ็คกี้ฟิชชิ่งอะไรของผมก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าขายกบยางส่วนไหนก็เป็นเงินค่าเติมน้ำมันรถผมนี่แหละเติมน้ำมันแล้วก็ไปทำงานไปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเข้าบ่ออะไรเงี้ยซื้ออุปกรณ์ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยที่จะเป็นหลักๆส่วนใหญ่นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปรับหมวกกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบหมวกทรงที่มันเป็นแบบปีกรอบหัวนะไม่ได้ชอบแบบว่าทรงฮิปฮอปปีกแค่อันเดียวนะเพราะว่าเวลาไปตกปลาเนี่ยแดดมันส่องเงี้ยยิ่งแดดส่องตอนแบบว่าเช้าๆตอนเที่ยงๆอย่างเงี้ยคือแดดมันส่งตรงใส่กระบาลเราเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นหมวกแบบปีกรอบหัวอย่างเงี้ยมันก็จะกันได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่ผมทำออกมาออกแบบอะไรออกมาอย่างเงี้ยคือผมมองถึงอันนี้หมดนะหลักการหมดนะว่ามันจะต้องใช้งานได้มันจะต้องแบบว่าดีไม่ใช่แค่เท่อย่างเดียวมันก็มีหลายคนนะถามว่าเอ้ยแจ็คมึงขายราคาเนี่ยมึงตัดคู่แข่งหรือเปล่าโอ้กูไม่ได้ตัดอะไรทั้งนั้นหรอกกูไม่ได้สู้ด้วยนะครับผมเพราะว่ากูไม่รู้กูจะสู้ไปทำไมนะครับเขาก็ทำมาหาแดกกูก็ทำมาหาแดกของกูตามภาษากูนะครับและอีกอย่างก็คือมันราคานี้นะครับคือราคาเนี้ยที่ผมตั้งใจเอาไว้นะบางค่ายแบบโอ้ยผมขาย80เองไอ้เหี้ยกบเขาดีกว่ามึงอีกแจ็คแต่เขาขายถูกกว่ามึงอะไรเงี้ยนั่นก็แนวของเขานะครับเรื่องของเขานะเขาอาจจะออกแบบมาดีใช้เครื่อง 3D อะไรเงี้ยแต่ผมมาเป็นโมนแกะมือนะครับผมอนาคตยังไงผมก็ต้องใช้ 3D อยู่ดีนะครับเครื่อง 3D ที่ขึ้นรูปโมนครับยังไงผมก็ต้องขึ้นอยู่ดีนะแล้วก็ให้เขาออกแบบให้นะแล้วก็เป็นหน้าตาของผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำแบรนด์ขายอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปรับหมวก JKF นะครับราคาจะอยู่ที่390 บาทนะครับรวมส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางนะครับผมรวมให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปรับหมวกกันก่อนดีกว่าไป วันนี้อากาศร้อนเว้ย แต่ไม่ได้ร้อนแสบไม่ได้ร้อนอกนะร้อนๆแห้งๆนิดนึงนะ เมื่อวานฝนก็ตกด้วยบ้านผม ไม่รู้บ้านคุณตกไหมแต่บ้านผมตกแป๊บเดียวเองตกทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตกนิดเดียว เครื่องรถก็เย็น ดีครับ <coughs> เสื้อช็อปข้างหลัง
อืม
แผ่นหลังเต็มใช่ไหม
ตรงสายคาด
ตรงสายคาดเต็มเนาะ
เพราะว่ามันได้ความสูงแค่4 เซน
โอเค
พี่ก็เอาให้เต็ม4 เซนความยาวมันได้แค่23 เซนเอง
โอ้ท่านี้ก็ดีแล้วพี่ โอเค ก็ตอนนี้นะครับหมวกเราก็ มาถึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปรับมาแล้วที่เหลือผมก็จะทำการเขียนลายเซ็นลงที่หมวกนะครับแล้วก็พร้อมบรรจุเข้าสู่กล่องแล้วเราก็ส่งให้กับลูกค้าที่มาซื้อนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะเขียนลายเซ็นให้นะเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเขียนลายเซ็นอะไรยังไงนะครับผมก็จะเขียนลายเซ็นของผมตามปกตินะครับ แจ็คกี้นะครับแล้วก็ JKF นี่นะครับเป็นลายเซ็นของผมจะเขียนให้ทุกใบนะครับผมก็นั่งเซ็นไปนะครับเซ็นไปประมาณแบบโอ้โห ทั้งหมด15ใบนะก็เซ็นไป15ใบปากกาที่ผมใช้ก็เป็นเอาง่ายๆมันก็คือปากกา paint นะครับ paint เสื้อนะเขียนทุกใบครับผมไม่เหมือนกันทุกใบนะ ตอนนี้ก็มีคนสั่งจองไว้อยู่นะว่าไอตัวที่ผมสั่งจองผมก็จะรีบเคลียร์ให้ก่อนนะครับสำหรับคนที่สั่งจองเพราะว่าโอ้รอมาเกือบเดือนเลยนะสั่งกันแบบอดทนรอมากนะครับบางคนนี่โอนเงินมาให้ก่อนเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เต็มที่กับผมนะครับผมก็จะเต็มที่กลับนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา5 โมงกว่าและกว่าของจะมาถึงนี่ให้ดู นะครับก็เป็นเวลา 5:22 นะครับ ตอนนี้ของก็เพิ่งมาส่งนะครับเป็น กล่องแพ็คนะครับกล่องไอ ที่เราใช้ แพ็คหมวกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแพ็คหมวกใส่เจ้ากล่องตัวนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวเอาไปส่งพรุ่งนี้นะแต่วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะ มาให้ดูว่าขั้นตอนการทำหมวกแล้วก็แพ็คกว่าจะเป็น1ชิ้นให้พวกคุณเนี่ยที่มีคนบ่นกันว่ามันนานจังทำไมพี่ถึงทำช้าจังอะไรเงี้ยคือขั้นตอนมันเยอะมากกว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วผมทำคนเดียวไง ใส่เข้าไปในกล่องแล้วแล้วก็ปิดนะครับเวลาลูกค้าเปิดมามันก็จะเท่ๆนะครับผมเหมือนกูเปิดหน้ามึงอะ นี่เรียบร้อยขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับผมกูจะแดกตังค์พวกมึงอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยแหละตอนนี้เราก็แพ็คของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือแพ็คสินค้าเข้าสู่บรรจุภัณฑ์ครับที่เหลือก็แค่แพ็คลงกล่องพัสดุนะครับแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะก็เดี๋ยวผมไปส่งพรุ่งนี้นี่แหละก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็กูมาแพร่มนะเอาให้ดูว่าขั้นตอนการทำหมวกแล้วก็กว่าจะได้มาเป็นชิ้นเนี้ยชิ้นหนึ่งเนี่ยแล้วก็ให้พวกมึงเอาไปใส่กันเนี่ยมันยากเย็นขนาดไหนนะหมวกนี่เป็นอะไรที่ลงทุนแล้วแพงมากนะครับลงทุนเยอะมากนะแต่ก็อย่างว่าผมได้กำไรนิดเดียวผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเอาแค่แบบพออยู่ได้อะไรได้นะก็ได้กำไรอยู่แล้วนะไม่ถึง 100% อะไรเงี้ยแต่ก็ได้เหมือนกันให้ทุกคนลองเอาไปใส่เอาไปลองเล่นดูนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Facebook ของผมนะครับแล้วก็ LINE นะครับ ID LINE แจ็คกี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะชอบนะครับสำหรับเจ้าหมวก JKF ของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาสั่งซื้อไปใส่กันได้นะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะออกแบบเป็นแนวนี้นะครับเป็นหมวกแบบข้างๆนะครับรอบหัวเลยเพราะว่าไปเห็นมาแล้วว่าราคาอะไรเป็นยังไงนะครับลากันเพียงเท่านี้ครับผมโอ้โหตอนนี้เย็นมากแล้วเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อไป
ลาบคือสิแซ่บ คันเนื้องามปานนี้ ก้อยคือสินัว